สวัสดีท่านผู้ชมผู้น่ารักทั้งหลายทุกๆท่านด้วยนะคะผมว่าวันนี้เนี่ยอยู่กับผมคนเดิมกันอีกเช่นเคย เลย ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยเราจะมาเล่นเกมที่ท่านผู้ชมนั้นคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี ซึ่งนั่นก็คือ Plants vs Zombies สอง นั่นเองยูฮู ซึ่งในรอบนี้เป็น อี พี ที่สี่แล้วนะท่านผู้ชม อ่า เราก็จะมาเล่นในโหมด Adventure อีกเช่นเคย จะเป็นยังไงก็ไม่พูดมากทำเพลงไปลุยกันดีกว่า ในรอบนี้เราก็มาอยู่ที่ Lost City หรือว่าดินแดนลับแลกันอีกเช่นเคยนะท่านผู้ชม ในดินแดนลับแลนี้ผมก็ได้ทำการเล่นมานิดหน่อยนะท่านผู้ชม ซึ่งในแต่ละด่านเนี่ยบอกได้เลยว่าโคตรยากโคตรทรหดนะไอ้จริงๆ คือซอมบี้มันมาค่อนข้างเยอะนะ ตอนนี้เราก็อยู่ใน day ที่สามสิบกันเป็นที่เรียบร้อยนะ ใกล้จะถึงด่านบอสแล้วฮ่าอีกนิดเดียว ใน day ที่สามสิบนี้จะมี Objective ให้เราทำหรือเป็น quest มันคือเอ่อเมือกเลย มันคือเมือกของ dev ซึ่งไอ้เมือกนี้เราไม่สามารถวางพืชทับลงไปได้ นั่นถือว่าเป็นเรื่องที่แย่มาก ซึ่งก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักเจ้าซอมบี้ที่มันถือหัวกะโหลกอยู่ นี่มันคืออาวุธร้ายแรงที่จะทำลายพืชของเรา ถ้าหากมันสูบดวงอาทิตย์ของเราไปได้นะท่านผู้ชม ซึ่งเซตที่ผมจะมาใช้เนี่ย ผมจะไม่ใช้ Twin Sunflower แล้วนะ เพราะว่าน้องราคาแพงเกินไป ผมจะใช้เป็น Sunflower แทนอ่ะขาดไม่ได้คือ Bok Choy Lightning Reed Red Stinger เอ เค อี อี Endurian น้องสตาเลียของเรานั่นเองนะท่านผู้ชมว่าบอกได้เลยว่าพื้นสีทองโคตรเยอะนะเออ มันกินพื้นที่เราเหลือแค่นี้เองอ่ะท่านผู้ชม แล้วแบบโคตรยากโคตรอันตราย โอ้โห ถามจริงให้ใครเล่นก่อน เออ นะ นี่นี่นี่มันสูบไปแล้วมันสูบไป มันก็จะเผาพืชของเรานะท่านผู้ชม มาโคตรเยอะ แถมยังจะมาที ผมก็ไม่เข้าใจว่ามันแบบ แล้วมันก็หลุดไปอีกตัวนะ พื้นไถไปแล้ว เราก็เหลือพื้นที่อยู่ เอ่อ สามตัว ใช่ หมายถึงรถตัดหญ้าสามตัว ที่ผมชนะได้เนี่ย เพราะว่าผมปล่อยมันให้เข้ารถตัดหญ้าหมดเลย เออ ซอมบี้มันมาเยอะมากเลยอะท่านผู้ชม เราก็ได้ไอพินาต้า ไอแก่นักสำรวจมา ซึ่งเราเปิดไปเราก็ได้ seed pack ของน้องสตาเลียแล้วก็เอนดูเรียนมานะท่านผู้ชม ซึ่งบอกได้เลยว่าโคตรน้อย เรามาต่อกันใน day ที่ สามสิบเอ็ด แล้ว ซึ่ง day ที่ สามสิบเอ็ด นี้ Level Objective ให้ survive the zombie attack with the given plant มันเอาอีกแล้ว มันไม่ให้เราเลือกพืชเองอีกแล้วนะท่านผู้ชม โอ้ย เราให้น้องเห็ดมา อย่างน้อยก็ให้นะ แล้วเราก็มีเออน้องกบ แล้วก็น้องตัวนี้ผมจำได้ต้องกด ใช่ต้องกด ผมจำได้ แล้วเวลากดเนี่ยก็ต้องใช้แสงอาทิตย์ด้วยนะ ไม่ใช่ว่ากดแล้วกดฟรีๆ เออ นี่กดไป แล้วคือซอมบี้ตั้งแคมป์มันมาเป็นหมู่แบบ โอ้โห จะไม่ให้เล่นเลยเหรอพี่ ท่านผู้ชมเราต้องทำการล้างมันไว้ก่อนที่มันจะถึงเวฟใหญ่ ผมจะได้ให้รถตัดหญ้ามันไถไป เรียบร้อยถึงเวฟใหญ่แล้วท่านผู้ชมได้เวลาปล่อย ปล่อยไปเลย ซอมบี้มันมาโคตรเยอะ โคตรอภิมหาเยอะอะท่านผู้ชม คือผมไม่รู้ว่าจะชนะได้ไงนอกจากการใช้วิธีนี้นะ และแล้วนะท่านผู้ชม เราก็ได้ทำการบุกตะลุยในทุกด่าน ทุก day มาจนถึงตอนนี้นั่นก็คือ day ที่สามสิบสอง ซึ่งนี่คือด่านบอสของเราท่านผู้ชม เราก็จะไม่พูดมากทำเพเราจะไปดูกันเลยดีกว่า เปิดตัวเป็นเอ่อบอลลูนลมร้อนใช่ มันคือบอลลูนลมร้อนซอมบี้ท่านผู้ชม ซึ่งเรียกได้ว่าตอนนี้มีกับดักมาด้วย เขาให้กับดักเรามานะ เออ ซึ่งไม่รู้ว่าจะใช้ทำอะไร มันเสกลูกน้องออกมา แบบรัวเกิน บอสมันเผาไฟพืชเรา ไม่ บองชอยต่อยมันเลย ต่อยมันแก้แค้นเอาคืน เอ้ย เอาคืนมันให้สาสม เออ เมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรเบ้นผ่านมาไป มันคือ มันคือ เอ่อ ทหารอากาศซอมบี้ ใช่ เนี่ยมันเล่นผ่านหน้าไปอีกแล้ว โอ้ย เรียกได้ว่าถ้าไม่มีบล็อกชอยผมอยู่ไม่ได้นะเนี่ย เออ จริงๆ นี่คือเรื่องจริง แล้วอะไรมันอยู่ด้านล่างวะเนี่ย สงสัยต้องเสียสละพืชเราไปอีกแล้ว เออเฮือ เออเฮือ ไม่พืชเราโดนไฟไหม้ตายไปอีกแล้ว เกียมเลย โดนไปอีกแล้วนี่มันเสกเยอะจังเลยเนี่ยไฟเนี่ย พืชของฉัน นี่มันเสกเยอะเกินไปปะเนี่ยฮะถามจริง คือเสกโคตรเยอะเลยเนี่ย ไฟเนี่ยฮะ เดี๋ยวให้มาโดนวงปอกชอยทีนึง เดี๋ยวจะต่อยหน้ามันให้แหกเลย ดูมัน มันเอาอีกแล้ว นั่นแหละบล็อกชอยใช้ ulti กับบล็อกชอยเลยนะ ไม่เสียดาย แต่คือ ulti ไม่โดน ใช่ ulti ไม่โดน เรื่องที่แย่อะไรขนาดนี้ทำไมมันถึงแย่ขนาดนี้ นั่นแหละ ตีมันอุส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 มันจะตายแล้วท่านผู้ชม มันจะตายแล้ว บอสมันมาอยู่ตรงนี้แล้ว ได้เวลา ulti บล็อกชอยตรุกิบิดีดอบดอบดอบเอ้ยคนละเรื่องคนละเรื่อง ตอนนี้บอสโดนยาพิษของน้องสตาร์เลียไป ซึ่งก็ไม่ใช่ยาพิษเพราะว่าไม่ทำ damage อะไรกับบอสเลย มันพ้นระยะการตีบ้องชอยเราไปแล้วท่านผู้ชมทำไงบอสมันเหลือเลือดแค่นั้นเองอ่ะ โอ้ย มันยังจะดื้อรั้น ยังดื้อรั้นอยู่ยังไงเลยแก แกไม่รอดแน่อ้ายมันยังจะดื้อรั้นดูดิท่านผู้ชม เลือดมันเหลือเศษเสี้ยวเท่านั้นน่ะโอ้ยตายสักที เออ นั่นแหละระเบิดตูท่านผู้ชม ในที่สุดเราก็เคลียร์ด่านนี้ได้แล้ว และเราก็ได้กุญแจ เอ่อ เหมือนเป็น future นะท่านผู้ชม และแล้วเราก็ปลดล็อก Far Future ยูฮูซึ่ง Far Future เนี่ยมีแค่ ยี่สิบห้า ด่านเองนะท่านผู้ชม เรียกได้ว่า เอ่อ น้อยกว่า Lost City ค่อนข้างเยอะเลยแบบโคตรน้อยอะท่านผู้ชม <laughs> เอาล่ะท่านผู้ชมใน อี พี หน้าเราจะมาต่อกันที่ Far Future เนาะ ซึ่งสำหรับตอนนี้เนี่ยมันก็ได้เวลาสมควรแล้วเนาะ เพราะว่าตะกี้ผมเพิ่งบอกไปนะครับ อ่ะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปเนี่ยตามสไตล์ช่องเราเหมือนเดิม เราจะต้องไปทำการรับภารกิจก่อนนะท่านผู้ชม เอ้ยก็คือสิ่งที่เราได้ ได้มาสองเพชร เออ ดีกว่าไม่ได้นะ แล้วก็เราได้พินาต้า ไอ้แก่นักสำรวจมาเป็นของรางวัลนั้นแล้วก็สคิปไปเลยละกัน เพราะว่าไม่น่ามีอะไร โอ้โห คือแบบ พินาต้าของแต่ละด่านด่าน ที่ผ่านมาคือมันให้ seed pack เยอะกว่านี้นะ ยกเว้นไอ้ด่านนี้เนี่ย มันมันเป็นอะไรกับเราวะท่านผู้ชม ดูมันให้มาดิ ให้แค่สองอ่ะ โอเคนะครับผมท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้เนี่ย ก็ไว้ประมาณนี้เท่าก่อนนะกันนะครับผมเอะ สำหรับคลิปหน้าเนี่ย เราจะมาต่อกันที่ Far Future กันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย see you.